ปกติไม่ค่อยมีใครประสานต่ำเท่าไหร่ เราจะแบ่ง
อืม
ยังไง
แม้ว่าจริงๆแล้วบางทีไม่ต้องตามเขาหมดดีกว่า
อืม
แล้วก็สไตล์ที่ร้องแบบบางทีเอื้อนอะไรเงี้ยมันไม่ต้องตามเขาหรอก
แต่เราอยากให้ อันนี้เราอยากให้ลองร้องสามลายดูก่อนดูว่ามันเพราะหรือเปล่าถ้าเพราะเราก็อยากจะลอง
ไม่หมายถึงร้องทำลายไม่เห็นด้วยแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ต้องแบบไปตามแบบ คิวตามเขาหมด
อืม
อืม
ทานด้วยกันเลยนะคะ
โอ้ ไข่ตุ๋น
ว้าว
พี่เป็นแต่เงาต้นความ
ชิมก่อนดิว่ามันอร่อยไหม
เราจะได้ backing track วันนี้เปล่า
ได้วันอังคาร วันนี้เช็คคีย์
แอนหลายอย่างมากเลย
ทานด้วยกันได้ค่ะทำเผื่อทุกคน
มีไข่เต้น
เมื่อวานคอนเสิร์ตหนูไม่รู้ว่าจะมีท่านี้ออกมาด้วย เกลียดมากเลยอะ
เฮ้ยพี่ว่าเก๋ดีนะ
ไม่อยู่
ท่าไหนนะ
หน้าเป็นลม
แล้วคณะเรากรรมการว่า
น่ารักเดียว
น่ารักเดียว
วันแห้งกว่านี้
คิดยังไง
ตลกเลย
พักแบบว่าเวลาไม่จำเป็นต้องคุยก็พักอะ
แล้วพี่
ยังไม่ได้กิน
ตอนที่ว่าตอนทำท่าเป็นลมพี่ก็
ไข่ตุ๋นอร่อยมากเลยนะ
ทักกรรมการผิด โอ้ยทักผิดพอกัน
เจ๊ยังไข่ตุ๋น
หนูก็ตลกไปจริงตอนพี่ทีลงมาโอ้ยทักผิดอีก
พอๆกันเลย
พอๆกัน ตอนพี่ทีทัก พี่พ่อพี่ไก่ใช่ไหมคะ
คนแรกเป็นพี่เอกนะ
หนูก็ได้ยิน
ไม่เข้าใจ พอมาคนพี่ไก่ตัวจริงผมเอารู้เลย ทักผิด
แต่จืดไปเนาะ มันไม่ได้กินเลย
ดีแล้วเนี่ย เนี่ยกำลังดีเลย
เธอตีความคำว่ารัก ไว้ยังไง
ไม่ได้สงสัยเลย
พอรัก
ตลก
อันนี้ไม่ได้สงสัย
อยู่ดีพุ่งมา
อยู่ดีก็หันมาร้องให้ฟัง
งง เป็นที่พี่โดนตบไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงโดนตบ
ทำไมต้องหาเรื่องกันด้วยสองคนนี้หนูเบื่อแล้วนะเบื่อพี่ออฟอ่ะ หาเรื่องกันอยู่นั้นน่ะเจนี่เขาทำอะไรยังไงอ่ะก็อย่าง
You know
สวยน่าจะตา
อีแต่สัจธรรมอยู่นะ
เบื่อ
ท่านนิวอ่ะ
มิวอาบน้ำมิวไปว่ายน้ำอยู่ เอ้ยไม่ว่ายน้ำอยู่อาบน้ำอยู่เพราะตอนแรกไปว่ายน้ำ
ว้า โอ้โนมาม่าของกินเยอะมากเลยรู้ไหม
พี่ออฟพี่หลังอย่าแกล้งเจนี่นะรู้เปล่า
พี่ไม่ได้แกล้งเลย
พี่ออฟมาพูดจากันดีๆหน่อยสิเขาไม่อยากให้เฮียแกล้งเจ้รู้เปล่าเขาเบื่อ
เธอหายไป
รู้แล้ว
เรายังคุยกันไอ้นี่น้อยไปเพลงรวม8 คนอะ มันมีลายซ้อนอะ หลังๆอะเต็มเลย
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีเลย
ท่อนนี้นี่ไหวเหรอครับไอ้นี่
ค่ะ สบาย
เจ๊แอนลืมปลุกหนูหรือเปล่า
เขาไม่กล้าปลุกเขาเห็นนอนกลมเลยเขาก็เลยบอกนิวตี้ปลุกนิวตี้ด้วยนะลูก
มิวสิกก็ปล่อย เจ๊ใครรู้ไหม ข้างๆมาปลุก ก็หนูเครียดมากเลย
ไม่กล้าปลุก ถึงนอนดึก
หนูกินยาไปด้วยก็บอกช่วยปลุกหนูด้วยนะก็เลยเกิดอาการเมายาค้างตื่นสายที่สุด
น้องนอนดึก
เขากินยาเข้าไปเมื่อวานเขาเครียดเขาก็เลยกิน
ไม่รู้เรื่องเลยปลุกเขา ไม่ปล่อย
วันนี้เขาดีแล้ว
อัดดาวลอย
บา ไม่รู้เรื่องอะไรเพลงปลุกอะไรก็ไม่รู้
นิดเดียวเอง
ไม่เขาไม่รู้เรื่องเพลงปลุกไม่รู้เรื่อง
เพลงปก บอกว่า เพลงอะไรนะประมาณว่าแบบไม่มีคุณครูแล้วอ่ะ
อะไรอะ
ฉันนั้นไม่ได้มี
ไม่ได้มี
เธออยู่
เธออยู่ข้างๆเออนะข้าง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 
ข้าง แล้ว เออ ก็เพลงโบเหมือนกันแต่ไม่ใช่
ปลุกเพราะๆเราก็ตื่นอ่ะนี่แบบหลอนอีกแล้วอ่ะ
เพลงอะไรนะ
ตลกมากเลยเนาะเออแต่ความหมายมัน
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ฟัง ไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยหนู
งง
เขาไม่ได้ยินอะไรเลยเขาลูกไม่ได้ยิน
เฮ้ย พี่แอนแล้วมันกระตุกจริงไหมอะ
มันกระตุกกระตุกอืม
อะไรเลย
หมายถึงว่าเขาทำให้มันกระตุกลูกมันไม่ได้กระตุก
อ๋อ มันย้ำมันนะ
ไม่แล้วที่ว่าข้างๆมันคือสื่ออะไรว่าคนที่ร้อง
ก็ไม่มี
เหมือน
ข้าง
ใครอยู่ข้างแล้วไง
กับว่าไม่ใช่เหมือนกับว่าคุณครูไม่ได้อยู่ข้างๆเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีคุณครูอยู่แล้วนะอะไรเงี้ย
อ๋อเออ
แล้วมีอะไรอีกนะอีกเพลงนึงอ่ะ
หลายเพลงเลยอ่ะอ๋อไอ้นี่ไงเพลงมีเพลงไม่รู้ว่าเอ้ยไม่ใช่ดิ
ของโบอ่ะ
อืม
เอ้ยไม่ใช่นี่เพลงพี่ทีนี่หว่า
ที่แบบ
เหรอ
ดังๆเหมือนกันอ่ะ
ไหน
อันนี้เพลงอะไรนะลูก
และหนึ่งในนั้นเหรอ
รักแท้หรือแค่เหงา
อ๋อ
หนึ่งในไม่กี่คนนะคะ
ที่มันร้องท่อนแบบฮุกๆอ่ะ
ที่ฉันนั้นชอบดี
ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ตลกเลยนะแบบ
อัน
ข้าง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 
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
พี่ก็งงอยู่เอ๊ะ
เออหนูก็ว่ากระตุกหรือเปล่า
เพลง
มันกระตุกอะแต่ว่า
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ว่ามันจริงๆหรือว่ายังไง
ยาแก้หวัดเอยยาเลยงวกงวกไปหมดเลย
หมดไม่เอาหาก็แพ้เอ
แก้ไปโดนอะไรมา
ไม่รู้กินอะไรเหมือนกัน ไม่ได้โดนหรอกลูกกิน เจ๊ทาอะไรปกติ
พี่แอนแต่ความหมายมันตรงจริงนะฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่งที่อยากมาด้วยกันเนอะ
ก็ใช่ไง
มีอีกเพลงนึงอ่ะนึกไม่ออก
มันตรงนะพี่ออฟว่าตรงไหม
เพลงเขามันค่อยๆพีคขึ้นใช่ไหมเจ๊ เหมือนแบบมันเรื่อยๆแต่ชัดไปก่อนอะ
ไม่เป็นไรพี่ออฟ
แล้วพอฮุกมันก็พีคนิดนึงแล้วอันนี้มันก็
โอ้ย เดี๋ยวข้างหน้าหนูรอพี่ออฟนะ
ตอนแรกเหงาอะลูกเหงามากๆ
ขอบคุณค่ะ
เรื่อยๆเอาเรื่อยๆเสร็จตรงนี้พีคเสร็จก็จบเลยอุ้ยมันสั้นอย่างนี้ล่ะดนตรีแอบยาวค่ะ ลืมไปมีโซโล่ ไม่ที่ปากเหรอ
มันก็เหมือนกัน Thank you
เพลงก็เหมือนกันเหรอ
เออเลยไม่เคยรู้ตัวเองเลย
ตรงนี้แบบเนาะประสานกันเยอะเลยเนาะ
มีเพลงของแบตเตอรี่เขาชอบมากเลยอะ
มันมีเมโลดี้หลักตลอดนะคะ
แต่ประมาณนี้เหมือนเพลง
แล้วก็แยก
We Are the World นะ
ไม่รู้ จริงๆอืม
แต่สวยมากเลยอ่ะ เพลงสวยมาก
เอาลงไหมครับ We Are the World เลย
เขาชอบพี่บอยโกอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วเขาชอบพี่เบนชลาทีเขาชอบพี่เค้กเขาชอบทั้งบีไฟนั่นแหละเขาชอบทั้งหมดเบเกอรี่ด้วย
อืม
ขยายไปเรื่อยๆ
ไม่รู้ว่าเขาชอบมากเลยอ่ะเขาอิจฉาน้องตัวเองที่เบเกอรี่ไปโรงเรียนน้องเขาแต่ไม่มาโรงเรียนเขาอ่ะผมเสียดายไง
แต่เราก็ดีใจที่มีเบเกอรี่อยู่ในบ้านขอบคุณเลอแปงครับ
ครับผม กำลังคิดอยู่พอดีเลยเมื่อกี้
คืออะไรเฮียหนูไม่เข้าใจ
ขนมเบเกอรี่ไง
เอาใหม่เอาใหม่
อืม
โอ้ยอ๋อ
take cut
แต่ยังไงผมก็ขอบคุณที่เรามีเบเกอรี่อยู่ในบ้าน
ไม่ใช่แต่ยังไงเราก็ดีใจที่มีเบเกอรี่อยู่ในบ้าน
หืม
<laughs> เดี๋ยวนี้เล่นกันอย่าง
เออใช่
ผมกลับสั่งแล้ว
เงี้ย
นักแสดงจำบทผิด
อืม
พูดให้พูดไม่ได้เหรอ
หัว
โถ
จับตบเลย
อืม